เดี๋ยวเรามาสัจจายะ อิทัปปัจจยตา และปฏิจจสมุปบาทกัน อิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทันเยวะ สาธุกัง โยนิโส มนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยา วิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยา นามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยา ผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยา เวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เวทนาปัจจยา ตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยา อุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน อุปาทานะปัจจยา ภะโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ ภวะปัจจยา ชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ ชาติปัจจยา ชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา สัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขกันทัสสะ สมุทโยโหติ
ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้
อวิชชายะตเววะ อเสสะวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ แห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโธ
เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัส
ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโธ
เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ
ภวะนิโรธา ชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา นิรุชฌันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแหล ชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะ เทวะลัสสะ ทุกขคันทัสสะ นิโรโธโหติติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ สาธุ เดี๋ยวเรานั่งสมาธิกันสักพักหนึ่ง ทำความรู้อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก การเจริญอานาปานสติ ก็เป็นการเจริญสติปัฏฐานสี่ พระองค์อธิบายสติปัฏฐานสี่ด้วยอานาปานสติ อานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มาก ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ผลที่เขาหวังได้สองอย่างคือ อรหัตผลหรืออนาคามีผล การตั้งความเพียรให้ตั้งความเพียรพอดี ไม่มากเกินไปหรือไม่น้อยเกินไป พระผู้มีพระภาคเปรียบเหมือนการจับนกด้วยมือ บีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือ ให้จับนกพอดีพอดี ตรัสกับโสนะว่าโสนะ ความเพียรที่ปรารภจัดเกินไปย่อมเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่าน ย่อหย่อนเกินไปย่อมเป็นไปเพื่อความเกียจคร้าน โสนะเธอจงปรารภความเพียรแต่พอดี จงเข้าใจความที่อินทรีย์ทั้งหลายต้องเป็นธรรมชาติที่เสมอเสมอกัน ให้กำหนดหมายในความพอดีนั้นไว้เถิด ถ้าเราลืมหลงในลมหายใจ ก็ให้พยายามกลับมารู้ลมหายใจครั้งหนึ่ง ถ้าจิตเราไปคิดไปนึกเรื่องใดก็ตามให้พยายามทิ้งความคิดทั้งหมดนั้น เพราะทุกความคิดนั้น เป็นการสร้างภพ เพราะมีภพจึงมีชาติชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้ว เวลาเราคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมา อย่าไปอยากคิดต่อ ให้ตั้งใจว่าช่วงเวลาสั้นๆนี้เราจะไม่คิดอะไร ไม่พิจารณาอะไร เราจะรับรู้อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกเพียงอย่างเดียว จิตที่รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ให้เราระมัดระวังจิตตรงนี้ ถ้ามีการเปลี่ยนการรับรู้จากลมหายใจไปให้พยายามรู้ตัวให้ไว ละทิ้งความคิดต่างๆแล้วกลับมารู้ลมหายใจครั้งหนึ่ง การทิ้งอารมณ์ต่างๆนั้น เป็นการทิ้งภพนั่นเอง เป็นการละภพ แล้วกลับเข้ามาสู่ภพของตน คือกายหรือลมหายใจ ลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ขณะที่จิตไปรับรู้อารมณ์อื่นนอกจากลมหายใจ ให้รู้ว่า จิตนี้เป็นของเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว จนขณะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนั้นเราไม่อาจ รู้ทัน ในจังหวะที่มีการเปลี่ยน พระองค์จึงตรัสว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัตตัง คือเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว แม้จะอุปมาก็กระทำได้มิใช่ง่าย ความเพลินใดในอารมณ์ ความเพลินนั้นคืออุปาทาน อุปาทาน คือสังโยชน์ เครื่องผูกเครื่องร้อยลัดสัตว์ ให้ติดอยู่ในภพ สังโยชน์หรืออุปาทาน คือฉันทราคะ พระผู้มีพระภาคทรงให้ความหมายของสังโยชน์ของอุปทาน ว่าคือฉันทราคะ ความพอใจและความกำหนัด คือการพอใจอย่างยิ่ง ในอารมณ์นั้นๆทำให้เราอยากจะคิดต่ออยากจะรู้อารมณ์นั้นต่อ ไม่ตั้งความรู้ไว้ในลมหายใจ ดังนั้นให้เราพยายามกลับมารู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ปล่อยลมเป็นธรรมชาติสบายๆไม่ให้กายเครียดครัดไม่ให้จิตเครียดครัด หายใจตามปกติ เพียงแต่เอาใจนั้น ให้พอใจอยู่กับการรู้ลมหายใจเพียงอย่างเดียว แต่ธรรมชาติของจิตนั้นเมื่อเกิดแล้วต้องดับ ดังนั้นแม้เราจะตั้งใจให้รู้ลมหายใจ ต่อเนื่องขนาดไหนก็ตาม ที่สุดแล้วจิตก็ต้องดับจากลมหายใจไป เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ เป็นสัจจะความจริง แต่เราก็จะทำให้จิตนั้นกลับมารู้ลมหายใจครั้งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไป ตลอดวันตลอดคืน